เนี่ย มันไปไหนวะ จุกว่ะเข้าไปทางอู้นี่ไงล็อก skill เฮ้ยไม่ร่วงวะไปไหนครับเพื่อนเฮ้ยหนีไปจังไว้ตัวนี้ โอ้ยขนาดเจ็บๆนะเนี่ยไม่ตายนี่ไงต้องร่วงสักทีแหละ โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นซองยาวแมงป่องเองนะครับทุกคนคิดถึงผมปะเสียงพากย์ของผมก็กลับมาแล้วนะครับผมในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้พากย์คลิปเนี่ยโคตรนานเลยนะครับผมก็โอเคซึ่งซองแมงป่องที่ผมจะมาเล่นในคลิปนี้เนี่ยก็คือ อันนี้นะครับผมเป็นเวล4นะผมยังไม่ได้อัพเวล8เลยนะครับผมถ้าใครอยากชม ซีรีส์อัพปืน แมงป่องจากเลเวล1ถึงเลเวล8เนี่ยก็ไปชมได้ที่ช่องรองของผมนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ผมจะทำไว้อยู่แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ EP 1นะ EP 2ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้จะมาเล่นซองแมงป่องกันนะครับผมโดยเซต skill ซองซิ่งด้วยนะครับทุกคนเป็นเซต skill อันนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรพลิ้วโคตรตึงโคตรอันตรายอะครับผมก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วไปชมในคลิปกันเลยไปครับผมมาครับท่านผู้ชมลงที่เซนทรัลกันครับผมที่ผมดูจากโดรนละเหมือนจะไม่มีคนเอ๊ะมันมีอยู่นี่ว่ามันมีตรงไหนเป็นเต้เลยนะครับผมดู ข้างหน้าผมนะ โอเคได้ฟาร์มาสโอ้ยนึกว่าคนจะยิงเพื่อนช้าแล้ว นี่ครับผมได้ซองพวงมาละดีๆสวยอยู่ ชิปเอาปืนแล้วก็เกาะสวยเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนบนบ้านครับทุกคนมีเสียงได้ยินชัดเจน อยู่บนบ้านหลังเนี้ยอยู่บนบ้านมีหนึ่งตัว มาอุ้ยดักเหรอ ดักแล้วไงนี่ไงเต็มหัวซะด้วยโอ้โหรีบพันยาด่วนเลยแบบเนี้ยคนยิ่งเยอะอยู่เหมือนมันจะยังมีคนอยู่ด้านบนนะครับผมดูดิยังยิงกันอยู่เลย เดี๋ยวผมขอฟาร์มของก่อนแป๊บหนึ่งนะหาปืนที่ดีๆก่อนปืนไกลเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชาร์จไปเล่นเลยแต่ว่าตอนนี้ปืนชาร์จผมลูกซองแค่10 นัดเองวะจะไหวไหมเนี่ย ไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะที่รู้เรามาละ มันยิงกันอยู่ข้างหน้าเลย mark ส้ม ยังไงพันยาอยู่เหรออย่างนี้ต้องเข้าไปยิงดิครับผมรออะไร เฮ้ยไม่ร่วง เฮ้ย4 เม็ดค่อยร่วงอะไรวะเนี่ย มีเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวซ้ำมาก่อนตายวอลแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยสวยมากเพื่อนสวยมากผมดีเลยไปนิดนึงสวยอยู่เกือบร่วงไปแล้วผมโอ้โห ดีนะเพื่อนมายิงทันเกือบร่วงไปแล้วหลังจากที่ผมยิงตัวนั้นไปผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนแล้วนะครับทุกคนนะน่าจะหมดแล้วล่ะโอเคเฮ้ยนี่อะไรวะ airdrop เหรอเอา airdrop มาดูดิ จะได้ปืนอะไรวะ เอาไปลูกซองยาวดีกว่าถ้าได้นะอยากจะเล่นอยู่ปืนซองแมงป่องเนี่ยเพิ่งได้มาเลย จะได้เป็นเกมแรกว่าจะเล่นได้ผมจะเล่นได้หรือเปล่าวะ ซองยาวแมงป่องเนี่ยเพิ่งได้มา ปืนแรกเอ้ยนี่ไงมันมีจริงๆ โอ้โหเพิ่งได้มาครับทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะเล่นเกมแรกด้วยสำหรับซองแมงป่องเนี่ยก็คือแบบปกติผมก็ไม่ค่อยจับลูกซองยาวอยู่แล้วนะก็ยิ่งมาเล่นซองแมงป่องเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะเมื่อกี้เพื่อนเบอร์3เรื่องไปตรงนี้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าใครยิงด้วยเบอร์2โดนยิงตรงไหนวะเพื่อนผมมาละนี่ไงแล้วมาจริงด้วยผมรีบด้วยไงโดดลงเลย เฮ้ยยืนแบบนี้ก็ยิงฟรีๆเดี๋ยวครับผม ยิงกดตัวไปเลยมันต้องเล็งหัวก็ได้ว่าปืน AK เรามันแรงอยู่แล้วไง เฮ้ยเจ็ดเลยนะจะไม่แรงได้ไงล่ะขนาดเนี้ยตอนนี้ซองแมงป่องผมยังไม่ได้เฉิดเลยว่ะโอ้โห เดี๋ยวผมโหนมาอย่ามีคนยิงล่วงนะถ้าล่วงชิบหายแล้วเนี่ย เพื่อนตามมาเลยครับโอเคมา ดีกว่ามา เฮ้ยเดี๋ยวนั่นใครวะเนี่ย ใครวะ เฮ้ยโอ้โหโคตรล่วงมาเจ็บอ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยพูดไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ถูกเนี่ย โอ้โห เอาหายไปแล้ว ไม่เจ็บอะไรวะเมื่อกี้ไม่ร่วงนี่ไงวะโอ้โหตั้งวะก็ไม่ โอ้โห ร่วงไปดี โคตรดีอ่ะโคตรแรงอ่ะครับทุกคน น่าจะมีการบวกอยู่นะตรงนี้มีไอวอลด้วย เพิ่งจะไฟกันเสร็จแน่เลยดูจากสถานการณ์แล้วอุ๊ยเดี๋ยวใครมายิงวะ ข้างหน้าเหรอตรงไหนมาดิ ไหนไหนไม่เห็นมีเลยอะไรวะอุ้ยคนลงใหม่ทุกคนข้างหน้าเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหรีเฟกไม่ทัน เอาจะเล่นเหลี่ยมเหรอเพื่อนแต่ผมมาเหลี่ยมกว่าไง โอ้โหแต่ว่านี้มันก็ยิงเจ็บเหมือนกันนะครับทุกคน เกือบร่วงเลยเหรอผมเนี่ย โหเจ็บเลยรีบพันยาด่วนตอนนี้เหมือนเพื่อนจะค้ำข้างล่างนะครับทุกคนดูดิเหมือนผมจะมาเล่นคนเดียวเลยว่ะอุ้ยมีของหน้าผมนะฮะ เดี๋ยว ไหนเก็บของก่อนอุ้ยเก็บเสียงด้วย ปืนไฟมา อุ้ยข้างหน้าเยอะเลยว่ะเดี๋ยวมาข้างหลังดีกว่าว่ะ เดี๋ยวมาเล่นข้างหลังก่อนช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวครบไหมเพื่อนมา เฮ้ยมีคนลงมาข้างหน้าเพื่อน เฮ้ยข้างหลังผม มาอย่างนี้ก็หัวแตกดิ ยิงหัวคมๆเนี่ย ไหนวะ อยู่ข้างหน้าไปไหนละ ไม่เห็นเหรออ๋อเรียบร้อยตายหมดแล้วครับทุกคนข้างหน้า โอเคเรามาเก็บของก่อนดีกว่าวะเฮ้ย เหรียญ1,800เลยนะเพื่อนอยากตายก็ตายเลยเราชุบได้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกับเพื่อนยังมีตัวอีกเหรอ แต่ว่าผมขอมาหาซื้อดาบราชันก่อนท่านมีนะมีปะ ดาบราชัน ไม่มีเหรอเฮ้ย ทำไมไม่มีวะ ปกติต้องมีไม่ใช่เหรอไม่มีเฉยเกมเนี้ย อะไรวะเดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนก่อนนะครับทุกคนช่วยไป ชุบ600เลยนะเพื่อนลงมาเล่นได้เลยมาโอเคเดี๋ยวผมลงไปช่วยยิงดีกว่าวะเหมือนเพื่อนอาจจะไม่ไหวหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไหวอยู่ ตอนนี้เพื่อนกำลังบวกกันอย่างเมามันนะผม เฮ้ยเบอร์3เก็บไปแล้วครับตอนนี้โดนยิงมา ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับผมศัตรูอยู่ข้างหน้าผมแล้วตอนเนี้ย มา มันครบอยู่เพื่อนโอ้โห ล่วงไปดิสวนหัวคมๆครับ เดี๋ยวปัญญาก่อนนะ ตอนนี้เฮ้ยสวยเพื่อนเพื่อนเขาชาร์จสวยมากสวยสวยเขาไปช้ำได้เอ้ยเดี๋ยวมีตรงนี้นี่หว่าไปไหนเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ จุกว่ะเข้าไปทำอู้นี่ไงล็อก skill เฮ้ยไม่ร่วงวะไปไหนครับเพื่อนเฮ้ยหนีไปจังไว้ตัวนี้ โอ้โหขนาดเจ็บๆนะเนี่ยไม่ตายนี่ไงต้องร่วงสักทีแหละ ก็หมดตี้ไปดิครับโอ้ยิ่งลูกซองควงเอ้ยไม่ใช่ดิลูกซองยาวแมงป่องเนี่ยยิ่งเล่นไม่ค่อยถนัดอยู่ปกติไม่ค่อยเล่นซองยาวซะด้วยไง ยิ่งเล่นอยู่ครับทุกคนถ้าคลิปนี้เล่นยังไงต้องขอไว้ทุกคนจริงๆนะ แต่เกมนี้ผมเก็บมาแล้ว8 kill แล้วอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เนาะ ถึงจะเล่นแต่เก็บเยอะนะครับทุกคนไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าผมมีอะไรเนี่ยใครชุบความหมู่บ้านวะ เดี๋ยวดูกันละเดี๋ยวดูกันละข้างเนี้ยความหวังหมู่บ้านเนี่ยน่าอยู่บนบ้านนี้หรือเปล่าวะ หรือว่าข้างในวะ ตรงไหนไม่เห็นเหรอ มาตรงนี้ปะ เอาอยู่ไหนอ๋อชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอะ โอ้โห ถ้ามีเพื่อนผมร่วงมาแล้วเนี่ยผมไม่เห็นมันจริงเว้ยตอนผมโดดโอ้ยเดี๋ยวอะไรเพื่อนอะไรเนี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ยกวนตีนจัดอ่ะมาซ้ำศพกันเฉยเลย อะไรวะ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่เห็นมันจริงผมโดนมันสวนแตกเลยครับทุกคน หรือว่าผมอยากจะเล่นผิวก็เลยเป็นแบบนั้นอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนนะผมคิดว่าอันนี้มันต้องใช้ประโยชน์แล้วล่ะครับทุกคน ถึงไม่มีดาบราชันก็ต้อง เรดาร์ซูเปอร์นะครับข้างบนมีคนเว้ย ไปกันดีกว่า ขับรถจิ๊บก็ได้ครับผมเราไม่หวั่นอย่างละ มันจะอยู่บ้านข้างหน้าครับคนบ้านสีเทาปะเอ้ยเดี๋ยวลืมเลยครับทุกคนลืมชุบเบอร์3ทุกคนดูดิเขาตายตั้งนานแล้วว่ะผมลืมมาชุบเขาโอเคผมมีเหรียญตั้งเยอะนะ เดี๋ยวผมมาชุบเองแล้วกันนะครับทุกคน ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทีหลังนะครับผมมีเครื่องดีดอยู่เดี๋ยวค่อยดีดไป เอามาเข้าตู้ก่อนดีกว่า โอเคชุบเหมือนเดิมครับผมนะที่ผมไม่มีอะไรมาก ชุบแล้วก็ไปหายิงคนเหมือนเดิมครับผมเปิดได้ได้ปะโอ้โห กูดาวเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเบอร์4โดนยิงว่ะ น่าจะไอตัวนั้นแหละมาอุ้ยเพื่อนลงมาละไม่เป็นไรครับผม ผมจะไปก่อนนะ จะต้องไม่ได้ชุบ ผมจะได้ไปต่อโอ้ย โอ้ เลยว่ะเลยป้ายเลยไกลเลย เฮ้ยแต่ว่าไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ว่ะ มันอยู่ข้างหน้านะครับทุกคนตอนนี้เสียงใกล้ๆเลย ตรงไหนอ้าว เฮ้ยไม่ร่วงได้ไงวะ เกือบหมดแม็ก นี่ไงไม่ร่วงสักที เดี๋ยวโค้งให้เพื่อน มาอ้าวไปไหนแล้วหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยหมาขึ้น เอาดิ ยิงฟรีดิเรียบร้อยผมร่วงติดโซเนียร่วงไปดิ เฮ้ย AK มันแรงจังวะ เดี๋ยวต้องเล่นบ่อยๆแล้วอ่ะโคตรแรงเลยอยู่ไหนอีกวะหมดหรือเปล่า อยู่ไหนเพื่อน ตอนนี้มุมผมโคตรดีอ่ะถ้ามันอยู่ข้างล่างคือยิงฟรีจะจัดอ่ะครับทุกคน แต่ว่าไอ้ที่ดีกว่าผมก็บนเขาอ่ะล่ะดีกว่านี้ละ แต่ตรงนี้น่าจะดีสุดๆแล้วป่ะเพราะว่าตอนนี้ตีผมน่าจะของโคตรฟูอะทุกคน ตอนนี้ผมก็เก็บไปที่10 คิวแล้ว แต่ทำไมคนมันลดโคตรไวเลยว่ะเหลือแค่13คนละผมงงอยู่เนาะเกมนี้คนลดไปแปลกๆเขากลัวซองกล่องผมปะเนี่ย นะ อ่ะ ร่วงไปดิ ขนาด skill ธรรมดานะเนี่ยไม่ใช่ skill เด็กแรงนะ ถ้า skill เด็กแรงจะร่วงไปขนาดไหนวะเนี่ย ไอตัวนี้วิ่งมาอยู่ดีก็ร่วงเฉยเลย กลับหน้าล็อบบี้เลยอ่ะมาหนึ่งสีหรือเปล่าหรือว่าตัวสุดท้ายของตี้วะเนี่ย กลับหน้าอยู่ดีก็น่ะอยู่ดีก็กลับหน้าล็อบบี้เฉยไหนว่าคนหมดหรือยังเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งที่เราเคยยิงไว้เผื่อมันจะมีคนเหลือนะทุกคนเผื่อมันจะมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะ มีปะ ไม่เห็นนะไม่เห็นมีว่ะ เขาน่าจะ หนีกันแล้วปะเขาน่าจะแบบไม่มาตรงนี้ละเดี๋ยวกลัวไงมันเป็นพื้นที่ของเราเรายึดไว้แล้วไง ยิงล่อไปก็ไม่มีใครมาหรอกว่ะเอ้ยเดี๋ยวขวามือ มันมาละ นี่ไง มาผมพร้อมยิงหลังให้ เฮ้ย อะไรวะมันติดกระทะเหรอที่แรกอ่ะ งงว่ะ ถ้าไม่ติดกระทะน่าจะร่วงเนี่ย ไหนวะอุ้ยเดี๋ยวยิงไม่ได้กดสโคปไม่ได้เมื่อกี้ เดี๋ยวเราชุบก่อนนะชุบได้นะเพื่อนตายเลยก็ได้นะ นี่ไง เพื่อนไม่ยอมกดตายสักทีวะ อ๋อเพื่อนชุบก็ได้นี่หว่า อะไรวะเนี่ยผมอะไรวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้12 kill แล้วเฮ้ย โอ้ดีเหลือ9คนเองว่ะตอนนี้ตี้ผมเหลือครบตี้แล้วนะทุกคนเหลือแค่4นะไม่ใช่เหลือ4เหลือ5เหลือ5โอเค มาอยู่ไหนอีกเก็บกระสุน AK ก่อนนะทุกคนตอนนี้กระสุน AK โคตรขาดแคลนกระสุน AR โอเคผมใช้ลูกซองปิดเกมว่ะได้ปะเนี่ยคนอยู่ไหนบนเขามีหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวใครเนี่ย อู้เจ็บๆนะ
พบศัตรูแล้ว
มา มี chain ด้วยมี skill chain ด้วยเข้าชาร์จเลย เอาไปไหนโอ้ย ตัวโคบมีเหรอตัวโคบมีเหรอตัวโคบบนเขาขอซ้ำออกก่อนนะเดี๋ยวโดนลัด เมื่อกี้มันยิงบนเขาทุกคนเห็นปะในแผนที่มันเอ้ยเพื่อนโดนไปอีกแล้ว มันน่าอยู่บนเขานะครับผม มันอยู่ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมถอยมาก่อนนะอยู่ตรงนั้นมันน่าจะเสี่ยงเกินมุมผมไม่น่าได้บนเขาไม่เห็นอ่ะข้างหน้าก็ไม่เจอเอ้า มันอยู่ตรงไหนวะเพื่อน ผมยิงไม่ได้เลยเนี่ย บนเขามันก็ไม่ยิงผมเอ้า งงว่ะ เฮ้ยสรุปใครยิงเนี่ยตายไปนี่หว่าเอ้ยโอ้ยนี่เอ้ย นี่ไงขวามือยิงมีอยู่ บนบ้านปะ หรือว่าตรงไหนวะเฮ้ยผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยพอดี เดี๋ยวตั้งวอลไปก่อนเก็บของก่อน ตรงไหนวะไม่รู้อ่ะขอดูแถวบ้านนี้ก่อนเผื่ออยู่แถวนี้นะ ใช่ปะ เสียงก็ไม่เห็นมีเลย อ๋อนี่ไงตัวที่ยิงหรือเปล่าวะตัวนี้น่าจะตัวนี้นะโอ้ยเดี๋ยวปืนซองผมเอามาเก็บอะไรไม่ได้ก็ไม่เก็บหรอก ไหนวะไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย นี่แต่เสียงคนเอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ไอตัวที่ยิงอยู่บนบ้านนี้เหรอเนี่ย เจอละ หาตั้งนานมาดิ นี่ไง4 เม็ดเต็มๆ4 เม็ดค่อยร่วงไอ้ตัวนี้โคตรถึกจังวะ เอาซ้ำไม่ได้ก็เอาระเบิดไปซ้ำละกัน เนี่ยโคตรทรมานบอกเลย เข้าไปอยู่ในนี้ดาวพร้อมด้วยเพื่อนมันตายไม่ต้องโยนขึ้นมา โอเคตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายครับทุกคน จะเป็นคิวของใครของผมหรือเปล่าของผมก็ดีนะ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงอยู่ข้างหน้า สวยเลยเพื่อนเปิดโดนมานี่ไง เอ้ย ไม่แตกวะถ้ายิงโดนหัวนะร่วงแน่ร่วงแน่นอน มาเพื่อนเอา option โยนใส่มันเลย โยนให้หมดครับเพื่อนโยนหน่อย ไป มาดิ มาดิต้องโดนสักทีอ่ะอ้าว มันไม่ได้อยู่ข้างบนเหรอเพื่อนอ้าวไม่ได้อยู่ข้างบนเฉยตรงไหนวะนี่เฮ้ยแต่ระเบิดก็วางเต็มไฟโอ้ย ไปไวจังวะเอ้ยเอาวิ่งมาวิ่งมาแบบนี้เรียบร้อยครับผม สวยๆ15 kill สลับซองแมงป่องโอ้ยเอาเรื่อง ไม่ธรรมดาครับผมซองแมงป่องผมเนี่ยเวลแค่เวล4นะเนี่ย ถ้าเกิดเวล8จะโหดขนาดไหนวะเนี่ยมันเกี่ยวกันหรือเปล่าวะหรือว่าเกมนี้ผมชนะชิวเกินไปวะเนี่ยคนมันลดไวแปลกๆนะครับทุกคนเกมนี้บวก69ครับผม15 kill ตึงๆครับผมโอ้โหโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้น่าเล่นซองแมงป่องแบบครั้งแรกนะครับทุกคนที่ผมไม่เคยมีนะก็มีครั้งแรกนะครับผมก็โอเคครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ